สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะวันนี้
ครับสวัสดีครับ
รายการใต้สันติสุขนะคะ
อืม
วันนี้วันที่ สิบหก กันยายนนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ทีมงานสวทปัตตานีนะคะ ก็รับหน้าที่เป็นแม่ข่ายค่ะ ในการถ่ายทอดสัญญาณไปยังสถานีวิทยุทั้ง เจ็ด สถานีในเขตสำนักประชาสัมพันธ์เขต หก กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับ
วันนี้ผู้ดำเนินรายการค่ะ ดิฉันอาริสาอาวิบูรณ์มานค่ะ
ครับ กับผมว่าที่ร้อยตรีดำรงศักดิ์แก้วเมืองครับ Pattani River Festival สองพันยี่สิบสามนะ
ค่ะ ถ้าชมดู ถ้า ถ้าดูจาก Facebook Live นะคะ ก็จะเห็นว่าเหม่งใส่เสื้อ
ครับ แปลกๆ
แปลกๆแปลกตรงไหน
เสื้อแบบเสื้อเมื่อคืนเลย ซักหรือยังครับเนี่ย ซักหรือยังครับเนี่ย
คือแกะถุงแล้วก็ใส่เลยนะคะเพื่อที่จะอ่านข่าวนี้นะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เป็นพิธีเปิดนะคะ
อ๋อโอเคนะฮะ ใช่ครับยังไงบ้าง อืม
สำหรับการจัดงาน Pattani River Festival สองพันยี่สิบสามนะคะ
ครับ
ดินแดนลังกาสุกะปัตตานีวิถีแห่งสายน้ำกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะ
อืม อ่า ครับ
ซึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีของเราค่ะท่านพาติมอสดียามูนะคะก็เป็นประธานเปิดงานนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งงานนี้นะคะ จัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานีนะคะร่วมกับเทศบาลเมืองปัตตานีนะคะ
ครับ
รวมไปถึงภาคีเครือข่ายค่ะ ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะ
อืม ครับ
งานนี้จัดขึ้นเพื่อที่จะอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของปัตตานีค่ะ
อาแสดงว่ามีกิจกรรมเยอะ ครับ
อืม เพราะว่าปัตตานีของเรามีแม่น้ำอ่า
อา ใช่ถูกต้อง
ที่อยู่กลางเมืองนะคะ
ครับ
ซึ่งสวยงามมากนะคะ งานนี้เราหวังในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ เศรษฐกิจชุมชนนะคะ โดยเมื่อคืนนี้มีทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะคะแล้วก็
ครับ
เอ่อ ผู้ประกอบการ รวมไปถึงประชาชนชาวจังหวัดปัตตานี แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ครับ
เยอะมากนะคะ
อืม
ที่มาร่วมงานนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้พิธีเปิดค่ะ ก็ผู้ที่กล่าว เอ่อ รายงานนะคะ ก็คือท่านสุชาติชัยมันท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะคะ
ครับ
ซึ่งท่านก็บอกว่าจังหวัดปัตตานีเองเนี่ย เราเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เรามีต้นทุนทางด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ
วัฒนธรรมประเพณีที่สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์สำคัญของปัตตานีด้วยนะคะ เราสามารถเอาวัฒนธรรมต่างๆของเราเนี่ยมา เอ่อ หนุนในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว
อืมครับ
แล้วก็การสร้างรายได้ในจังหวัดด้วยนะคะ
ครับผม
รวมไปถึง เอ่อ เพิ่มรายได้ให้ผู้ประกอบการในพื้นที่นะคะ เกิดการจ้างงาน แล้วก็สร้างความตระหนักในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรม
อืม
แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เรามีอยู่นะคะ
ครับ
ในส่วนของกิจกรรมนะคะ
อะไรบ้าง
อ่า เอ่อ เมื่อวานนี้เนี่ยเขามีเป็นการแข่งเรือ
มีการแข่งเรือ
อ่าอันนี้คือแข่งเรือเลยตั้งแต่เมื่อวานวันนี้และพรุ่งนี้
ครับ อืม วันนี้ ถ้าวัน วันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมต้องเล่านิดนึง เมื่อเช้าผมขับรถไปหาข้าวเช้ากิน
อ่า เป็นยังไง
นะครับ ผ่านตรงตรงนั้นเป็นด้านหลังปุ๊บ ปรากฏว่าเขากำลังแบกเรือลงจากรถ
ค่ะ
เพื่อที่จะลงน้ำ ซึ่งเรือเนี่ย เอ่อ ไม่ใช่เรือแจว เรือเล็กๆนะครับเท่าที่ดูนะ
อ่า
กะด้วยสายตา
อืม
เรือยาวประมาณ ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตรได้
อา
เรือยาวมาก ผมก็นึกว่า โอ้โห นี่สงสัยคงต้องมาเทส เทส คือ คืออย่างงี้ครับทำไมต้อง
ความซ้อม
test test คือต้องซ้อมร่องน้ำ ดูกระแสน้ำดู
ใช่
เอ่อ คลื่น ดูอะไรด้วยนะครับเพราะว่าถ้าคิดว่าแข่งเรือแล้วแค่ลงไปแล้วพายเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมว่าไม่น่าใช่แล้วแหละ
ไม่น่าจะใช่แล้ว
อันนี้คือจริงจังนะ
ถูกต้อง
อา
ค่ะ นอกจากแข่งเรือยาวนะคะ มีการแข่งเรือยาว สิบ ฝีพายนะคะ
ครับ
เรือยอกอง ห้าฝีพายนะคะ
อืม
กิจกรรมเนี่ย เอ่อ แน่นอนว่ามีงานแบบนี้ สิ่งที่จะต้องมีกับงานก็คือผู้ประกอบการ
ของกิน
ของกินนะคะ
โอ้โฮ โอเคเลย
คือตั้งแต่สะพาน เอ่อ เดชานุชิต
ครับ
แล้วก็ริมแม่น้ำไปจนถึงสะพานเฉลิมพระเกียรติ
ของกินทั้งนั้น
ยาวเลยนะคะ
โอเค
แล้วก็รวมไปถึง เอ่อ การแสดงนะคะ
อาการแสดง
อันนี้การแสดงสีเสียงสื่อผสมนะคะ ผ่านม่านน้ำ
อา
อา น้ำพุดนตรีพลุดอกไม้ไฟนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ จะมีวันละ สาม ครั้ง สาม รอบ
อืม
นะคะ ตั้งแต่ สองทุ่ม
สองทุ่ม
สามทุ่ม
สามทุ่ม
แล้วก็ สี่ทุ่ม
อา โอเค
อันนี้ไปชมกันได้แล้วก็เมื่อคืนนี้คือต้องบอกว่าตระการตามาก
ครับ
คือถ้าอยู่ฝั่งริมแม่น้ำเนี่ย โอ้โฮ
ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ
ค่ะ
ก็คือแสดงฝั่งหนึ่ง
อา
แล้วคนดูอีกฝั่งหนึ่งอา
อีกฝั่งหนึ่ง
มันจะได้ดูแบบ โอ้ แบบเห็นภาพกว้างโอเค
อย่างนั้นเลยถูกต้องนะคะ
ครับ
รวมไปถึง เอ่อ ศิลปวัฒนธรรมอื่น ๆ นะคะ ที่นำมาแสดงบนเวทีนะคะ ร้านอาหารมีมากกว่า ร้อย ร้านนะคะ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ แล้วก็สินค้าชุมชนนะคะ
อืม โอ้ กาแฟตอน สองทุ่ม เนี่ยนะ
นะต้องบอกว่าปัตตานีเรานะคะ
โอ้โฮ
เวลาจัดงานเนี่ย เอ่อ ร้านกาแฟที่เป็นกาแฟดริปเนี่ยเยอะมาก
โอ้ แล้วเขากะ กะจะไม่นอนกันใช่ไหม?
<laughs> ก็ต้องไปลองทานกันดูนะคะกิจกรรมนี้จัดกันตั้งแต่วันที่
<laughs> ครับ
สิบห้า เมื่อวาน วันนี้
อืม
สิบหก แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งคือ สิบเจ็ดนะคะ
อ๋อโอเค
ไปสนุกกันได้นะคะ
ครับ
วันนี้ครบถ้วนสำหรับเนื้อหา แล้วก็ข่าวสารที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้ติดตามกันต่อนะคะ สำหรับใต้สันติสุขนะคะ สถานีวิทยุสวทจังหวัดไหนนะคะ ที่ทำหน้าที่เป็นแม่ข่ายนะคะ ก็ติดตามกันด้วยนะคะ ตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีไปจนถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ วันนี้ทีมงานสวทปัตตานีนะคะ โดยท่านนิพัฒน์เพชรละมุนค่ะ ท่านผอสวทปัตตานีนะคะ เอ่อ ทีมงานช่างเทคนิค แล้วก็เราสองคนผู้ดำเนินการดิฉันอาริซาอาบีบุรห์มานค่ะ
ครับ กับผมว่าที่ร้อยตรีดำรงศักดิ์แก้วเมืองครับ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ